หมามาตามแม่ค่ะ กินข้าว มาตามแม่จะกินข้าวหมามาตามจะกินข้าว ไปลูกไปไปไปเร็ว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  เอามามามาพี่ฝนไปเร็ว มาลูกมาเร็ว เร็ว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 พี่ฝนเร็ว พี่ฝนมา พี่ฝนมา วันนี้แม่ใจดีให้กินข้าวกับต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 ับ ดูแผลค่ะ แม่อ้อมบอกเลยนะว่าภาชนะบ้านแม่อ้อมเนี่ยจะค่อนข้างคือไอ้นี่มาก ถ้วยชามของหมาแมวเนี่ย ล้างเช้าเย็นนะคะน้ำหมาแมวกระต่ายล้างเช้าเย็นแล้วก็ น้ำแม่อ้อมบอกเลยนะคะว่าแม่อ้อมเปลี่ยนน้ำเนี่ย วันละ3 เวลา ล้างแล้วก็เปลี่ยนถ้าล้างทำความสะอาดด้วย น้ำยาล้างจานก็คือช่วงเย็นแล้วก็เปลี่ยนเช้าน้ำนะคะล้าง ถ้วยทุกใบเปลี่ยนน้ำเช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนแล้วน้องฟ้าจะร้องหาแม่ทำไมเนี่ยฮะจะร้องทำไม จะร้องทำไมคะ ที่ต้องล้างเพราะว่าอะไรคะฝุ่น พี่เมฆ เล่นกับพี่หมอกค่ะ นะคะเล่นกับพี่หมอก เนี่ยคือมีความสุขในการได้เล่นเห็นไหม <laughs> หมอกมันตัวใหญ่ไงคะแล้วมันเล่นแรงอะดูสิดูดิปื๊ดมันก็ร้องเอา แล้วกล้องก็เบลอซะงั้นค่ะ ตัวเองไปหยอกเขาไงพอเขาเล่นเอาให้นะเห็นไหมคะ ไปหยอกเขาพอเขาเล่นให้ก็ส่งเสียง เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละเอาละ กินข้าวเสร็จแล้วไงคะ <laughs> เพราะว่าแม่อ้อมว่านะ การที่ภาชนะของน้ำเนี่ย คือกินที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่สำหรับอัตโนมัติอ่ะแม่อ้อมว่ามันไม่สะอาด เพราะว่าอะไรคะน้ำมันไม่ได้ถูกทำความสะอาดเลยอ่ะเอา เพราะว่า น้ำมันไม่ได้ถูกทำความสะอาดน้ำมันก็จะสกปรกมีทั้งขนนะคะเดี๋ยวนะคะ มีทั้งขนมีทั้ง ทรายมีทั้ง น้ำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มันอยู่ในนั้นมันก็เกิดความสกปรกหมักหมมนะคะ เอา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 ดูดูดู <laughs> เอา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 เท้ายันพี่หมอก แหมเอาเท้ายันพี่หมอกนะแหมเอาเท้ายันพี่หมอกเอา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  ดูหน้าพี่หมอกเลยดูหน้าพี่หมอกเอา เอาเอาเอา เอาเอา เอา หมอกไม่เลิกเอาเอา ดูหน้าหมอกดูหน้าหมอกค่ะ ดูหน้าหมอกค่ะเอาเอาไหนไหนไหนเอาเท้ายันเอาเท้ายันสู้ไม่ได้เอาเท้ายันเออเออ สู้ไม่ได้เอาเท้ายันเขาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา เอาดูหน้าพี่หมอก เอาเอาเอา เอาเอา ดีว่าแม่ตัดเล็บแล้วนะเนี่ย แม่ก็พูดถึงภาชนะน้ำอยู่ เพราะว่ามันมีทั้งฝุ่นมีทั้งขนนะคะแล้วก็มีทั้งน้ำลายที่หมักหมมอยู่ในถ้วยน้ำนะคะในการที่ใช้กินถ้วยน้ำอัตโนมัติมันไม่มีการไหลเวียนทิ้งนะคะมันก็จะคาอยู่ในนั้นคือแม่อ้อมจะไม่ใช้เลยแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะแม่อ้อมจะไม่ใช้เลยนะไม่ว่าจะเป็นอาหารถ้วยอาหารอาจจะเป็นตัวอาหารแล้วก็ตัว น้ำแม่อ้อมจะไม่ใช้เลย เพราะว่าแม่อ้อมว่ามันสกปรกนะในสายตานะในสายตาเลยนะคะคนอื่นอันนี้แม่อ้อมไม่รู้นะ แม่อ้อมจะไม่ใช้จะใช้ภาชนะอย่างนี้มากกว่ามันจะดีกว่าด้วยความสะอาดแล้วก็ถ้วยอาหารแม่อ้อมก็เปลี่ยนอยู่แล้วเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นไม่ว่าจะเป็นกระต่ายหรือว่าจะเป็นแมวเป็นหมาทุกตัวค่ะทุกชนิดคือ วันวันหนึ่งแม่อ้อมจะหมดเวลาไปกับการทำความสะอาดพวกนี้แหละซะส่วนใหญ่ พี่เมฆเขาไม่ค่อยขี้เล่นเหมือนพี่หมอกไงพี่หมอกเขาขี้เล่น พอปุ๊บมันก็จะมีความสุขพออยู่ตรงเนี้ยแล้วไอ้ลุงก็ร้องคือมันจะอยู่ตรงไหนมันก็ร้องอะอะไรลูกแม่พูดถึงลุงก็ไม่ได้อ่ะพี่เมฆต้องมองหน้าแม่ทำไมอ่ะฮะ มันอยู่ตรงไหนมันก็ร้องค่ะไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แค่เฉพาะ ตรงนี้หรือตรงไหนมันร้องทั้งนั้นอ่ะไว้ที่นี่มันก็ร้องร้องอยู่ตัวเดียวคนอื่นเขาไม่มีใครร้องเขาเงียบกันหมดนี่มันโวยวายอยู่ตัวเดียว ปึ๊ดมันมาอยู่เนี่ยมันก็ได้ผ่อนคลายค่ะนั่นหมายความว่าต้องไม่มีไอ้ลุงอยู่ด้วยนะถ้ามีไอ้ลุงอยู่ด้วยคือปึ๊ดจะอยู่ไม่ได้ น้องก็จะให้ก็อยู่สักระยะหนึ่งนี่แหละช่วงเช้าๆประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็อยู่ตรงนี้แล้วก็พอแม่อ้อมจะออก สัก 11 โมงหรือเที่ยงแม่อ้อมก็จะจับปึ๊ดกลับไปอยู่ที่เดิม เหมือนกระบะทรายเนี่ยค่ะแม่อ้อมก็ จะเป็น2กระบะ เพราะว่าเผอิญแม่อ้อมเลี้ยงอย่างนี้ในกรงก็เลยจะเป็น2กระบะคือกระบะเช้ากับกระบะเย็นทุกอย่างเช้าขึ้นมาคือเสียบทำความสะอาดเรียบร้อยเนี่ยอย่างวันๆหนึ่งแม่อ้อมก็หมดเวลากับตรงนี้แหละค่ะ เงียบค่ะ อยู่ในความเงียบสงบ <laughs> ให้มันสงบอารมณ์สติอารมณ์มันมั่ง แต่ตอนแล้วถ้าช่วงเช้าจะไม่ร้องเงียบจะเงียบแต่ถ้าช่วงเย็นอาจจะโวยวาย หยอกกับฟ้าอีกค่ะ เห็นไหมคะมีความสุขในการได้เล่นกับเขาเนี่ยแต่กับพี่น้องตัวเองไม่เล่นนะ ดูน้องฟ้า ใส่หางดิกๆหางฟูเลยค่ะเขาเล่นกันเงียบๆเห็นไหมคะ มีความสุขเห็นไหมคะ น้องฟ้าหางสายดิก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  ดูหางน้องฟ้า <laughs> คือปื๊ดมาเนี่ยเขาจะเล่นกันนะคะถ้าจะปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยเล่นกันหรอก น้อยเล่นกันน้อย เป็นไงคะ พูดถึงว่าแม่อ้อมจะเลี้ยงลูก5ตัวแต่แม่อ้อมบอกเลยว่าแม่อ้อมจะ เลี้ยงไม่สกปรกค่ะแม่อ้อมบอกได้เลยว่าแม่อ้อมเลี้ยงลูกสะอาดมากไม่ได้เลย ที่ถ้าแม่อ้อมมีตังค์แบบนี้แม่อ้อมก็คงจะแบบจับพวกเขาหยดยาเกือบทุกเดือนแต่ว่ามันไม่มีเงินค่ะ ยิ่งช่วงนี้ขายของไม่ได้เลยแม่อ้อมขายผ้าไม่ได้เลยเงียบมากลูกค้าก็บ่นว่าเงียบมาก ลูกค้าเองก็แย่ลูกค้าบ่นนะคะช่วงนี้แม่อ้อมก็จะกินแกบอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เราก็ต้องเลี้ยงของเราไป ข้างนอกอีกข้างในอีกคิดว่าโอ๊ยแม่อ้อม5ตัวไม่ใช่ค่ะข้างนอกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะแม่อ้อมมีกระต่ายด้วย ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแค่แมวอย่างเดียวแมวหมานะคะข้างใน5ข้างนอกอีกกระต่ายอีกนะคะมันคือทุกอย่างมันคือเป็นเงินหมดเพราะฉะนั้นแม่อ้อมก็ต้องทำมาหากินนะคะ พี่เมฆ พี่เมฆ หนูเนี่ยปีกวิเวกคนเดียวจริงๆไม่เล่นกับใครเลย แม่อ้อมก็เปลี่ยนภาชนะเรียบร้อยแล้วของแมวจรแม่อ้อมก็ไม่ได้สกปรกนะบอกเลยแม่อ้อมเก็บล้างทุกวัน ไม่ได้เลยค่ะเรื่องเนี้ย ทุกอย่างมันมีเชื้อโรคถ้าอยากให้เขา ไม่ป่วยก็รักษาความสะอาดกันเอาไว้ค่ะ หมดแล้วดิพี่ฝนมานอนเป่าพัดลมอ่ะไม่คลี่เหรอลูกหืมเกลี้ยงเลยค่ะไม่ไปคลี่เหรอหืม ไม่คลี่เหรอพี่ฝน อิ่มแล้วค่ะ